มีคนถามมานะครับว่า หมัดไฟหายังไงเดี๋ยวผมจะพาไปหานะครับ หมัดไฟหรือหมัดมังกรนะครับ โอเคครับอยู่เกาะแรกนะครับให้พุ่งไปที่เกาะนี้นะครับนั่นก็คือเกาะซาโบนั่นเองนะครับ ฉันจะพาไปหานะครับ ดูนะครับว่ามันจะเป็นไงบ้างนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวด้วยนะครับ <coughs> และจะบอกราคาด้วยนะครับ ก็น่าจะประมาณ 5-6 ล้านหรือ20 ล้านเนี่ยแหละผมจำไม่ได้ และเราก็มาตรงนี้นะครับ นี่ครับมองเลยครับ ตรงนี้เลยครับ ก่อนนี้นะครับนี่ครับ เมื่อกี้ก็เป็น skill หมัดมังกรนะครับซึ่งทำให้ผมโอ้โหหัก น่าจะเป็น skill สุดท้ายนะครับเราก็ไปกันต่อ พุ่งเลย ปุยปุยปุย let's go let's go ไปกัน เรานะครับจะใช้วิธีหลายๆอย่างนะครับ เพื่อฟาร์มเงินนะครับซึ่งผมฟาร์มมาเยอะมากเลยนะครับ นี่ครับ save ไปก่อนเลยเดี๋ยวกูตายครับ นะครับส่วนเขาชื่ออะไรเนี่ยนะครับที่เขาถามมาเดี๋ยว นี่ก็ทำให้แล้วนะครับ เป็นคำถามที่ดีนะครับผมไม่ว่านะ นี่ครับเอาดาบโรเจอร์ตีไปเลยนะครับมันเหมือนดาบแชงอะครับแต่มันชื่อโรเจอร์ครับ นี่ครับมันจะอยู่นี้เลยครับประมาณ5 ล้านบาทครับ5 ล้านหรือ5 แสนนั่นแหละครับมองไม่ทัน ก็ซื้อเลยนะครับ ซื้อมามันก็จะเป็นออฟนี้นะครับ แต่ผมซื้อมาเกินเพราะฉะนั้นทิ้งไปลูกหนึ่งนะครับใช้กันเลยนะครับกดไปเลยนะครับ นี่ครับ Dragon Fight นะครับ นี่ครับ skill แรกก็เป็น fireball พุ่งออกไปนะครับมารอทดลองกัน นะครับ ไม่โดนอีก ไม่โดนอีก โอ้ย ไม่โดนอีกโดนสักทีเถอะโดนแล้วนะครับ damage ก็เยอะใช้ได้นะครับ skill 2ก็เป็นแบบนี้นะครับ เป็นไฟรอบๆนะครับส่วน skill ที่3ก็เป็นงี้ครับเดี๋ยวขยายให้ดูครับ <coughs> ขอโทษด้วยนะครับนี่ครับมันจะเป็นไฟอย่างนี้นะครับ skill สุดท้ายนะครับ ก็คือนี่ครับเป็นอันเบอเริ่มเลยนะครับ ระยะไกลมากเลยนะครับเอาไว้ฟาร์มดีนะครับนี่ครับ ขอบคุณที่ถามนะครับจบแค่นี้แหละครับผมครับฝากติดตามด้วยนะ ขอบคุณครับ